สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ
มาแต่แรกชุด
บอกก็รอเบิ่งน้ำมึงแม่บ่มันบอก
พี่เลิฟ วันนี้พี่เลิฟก็มาร่วมกลุ่มอยู่บ้านดาวคือเก่านะคะ ขออัน อภัย FC ทุกคนนะคะเด้อโทรศัพท์แม่เลิฟไลฟ์สดบ่ได้ กสิถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน วันนี้ก็มา15เชือกนะคะ15เชือก เด็กๆอยู่ตรงนี้ก็มีพี่เลิศรัก เลิฟ พี่บุญชูแม่นบ่บุญชู พี่ปี ดาวมงคล อุ้มบุญ แม่แป้งนะคะ ตรงนั้นก็พี่เดือน น้องมิ่งกับแม่นะคะ อยู่ร่มพูนอยู่ห่มเย็นๆนะคะน้องมิ่ง นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็มี พี่นบแล้วก็ น้องแก้วตา พร้อมคุณแม่นะคะ ฝั่งทางนี้ เด็กๆ ว่าเป็นสี่เหลี่ยมๆตา
เอาอีกนะเด้อ เอาซ้ำนี่ เบิ่งน้องแก้วตาค่ะ มากับพี่นุก สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามาเป็น แห่งสุดเบิ่งได้หมดเพิ่นว่า
ของโทรศัพท์แม่เลิฟกับวูบวูบวาบวาบคือกันนะพี่น้อง
บูบาบาบจะเป็นอีหยังข่อยว่า
ค่ะ ไล่สดก็ไล่บ่ได้ไล่ไปได้2-3 นาทีแม่เด้งออกโอ้ย
ว่าอยากได้เครื่องใหม่
อัน FC เพิ่นก็บอกว่าหมุนหมุนก็หมุนแล้ว
หมุน
ต้องยังเอซี่นี่ก็จะดีเนาะ <laughs> บอกว่าหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนทางไหนเนาะหมุนคนหรือหมุนโทรศัพท์เนาะ โอ้ยก็มีแต่
เอาถ่ายไปถ่ายไปมันหายเลยติ
ค่ะมันหายไปเลย คือเว้าอยู่สุดจุดปุดไปสะดา
สุดจุดปูดไปเลยแม่นบ่
ค่ะ
ของข่อยนี่แต่ยามมื้อคืนนี่ยามนี่แล้วก็แจ้งเดี๋ยวก็มั่วโอ้ยก็ว่าไปตาเพิ่นเบิ่งยากนำแต่
ค่ะ บ่ FC เพิ่นก็สิว่าห้วยไปไสล่ะเนาะแม่ใหญ่ไผนั่นมิดซีรี
เฮ็ดเท่าใดมันเป็นอย่างนี้อย่างสาเหตุถามหมู่เขาบ่
ก็โทรศัพท์ก็คือว่าดีๆอยู่ก็กำลังได้2 ปีหนึ่ง
เออ
มันสิพ่อพระไปละบ่
หมดอายุแล้ว
หมดอายุไขไว้แท้
มันก็เมิดว่าเนาะอะไรมันก็เสื่อม พี่นบพี่นบ
เอาพี่นกกับน้องแก้วตา
อ่านนั่นนั่น
แม่นี่แม่ซื้อหยังก็แม่เจ้าตาซื้อหยัง
แม่แก้วตาชื่อเดือนฉาย
อ๋อแม่เจ้าตาชื่อเดือนฉายแม่นพรัตน์ชื่อน้ำเพชร
น้ำเพชร
อ๋อ
แต่แม่เดือนฉายกับแม่น้ำเพชรนี่ถ้าว่ายืนเทียบกันแม่เลิฟจำอะไรเลยเด้
คือกันเต็ม
คือกัน
มันเท่ากัน
เท่ากันมากเลยค่ะ
ใช่
ตั้งแต่เขาเป็นสาวน่ะเขาย่างคู่กันมาเป็นแฝดนะ
ใช่ เออ
อืม
เอาแม่เลิฟว่าแฝดเลยล่ะต้องถามตอนไหนถามเพิ่น
อ่ะเพิ่นอายุหลายปานใดล่ะแม่เนี่ย
แม่นี่ประมาณ19
19อ๋อเป็นพี่แม่พิมพ์ค่ะ
19 กับบ่ท่านอันแก่ปานใดดอกจังของเฮานี่แม่ฟ้า
ค่ะ
19 20น่ะ
ใสนี่
ค่ะ
แม่ฟ้าใสนี่กำลัง
แม่พิมพ์กำลัง16 ปีย่าง17 ปี
13 44 ปีของเฮา
แม่ใสฟ้าใสน่ะ
จ้า
แม่ฟ้าใสแสดงว่าเป็นน้องแม่พิมพ์อยู่
สาม เป็นน้องกับเด็กน้อยได้ผัว
เด็กน้อยได้ผัวโอ้ได้ลูก
โอ้ได้ลูก แต่ว่าแม่ไข่นี่บ่แม่นเด็กน้อยได้ผัวเด้อค่ะ20กว่าแล้วเนาะ20เท่าไหร่23 24จังค่อยแต่งงาน
ว้ายแม่เลิฟกะบ่ได้อยู่ปานนั้นเด้อแม่เลิฟนี่ฟ้า
บ่ได้อยู่ดนเนาะ
แม่เลิฟบ่ผัวเด็กน้อยอยู่เด้อ
เอาหัวเด็กหน่อยเด้อ เว้ากันม่วนๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ฟังเอา
ผู้เฒ่าสมัยตะกี้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กหน่อยเด็กหน่อย
ผู้เฒ่าสมัยตะกี้อยากให้ลูกให้หลานอันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนาะอยาก
หยอกกันดี แมน โอ้ ยพี่นบพี่นบน้องได้น้องเด็กหน่อยน้องเด็กน้อย
นบ
น้องพี่นบ
ง่าง่า
พี่นบ
โอ้
โอ้ยน้องเขาก็เฮ็ดแม่นะโอ้ย
ยน้อง
โอ้ยลุกขึ้นไหมลูก
ค่ะ
เอาไม่เสียตีก่อนนะ
เออโอ้ยแม่ตีแล้วโอ้ย
เออเด็กหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อย่าไปเฮ็ดน้องเว้ายากแท้น้อง
น้องเต็งพี่ว่าเป็นหยังไดพี่จะเต็งน้อง
นี่ค่ะโมเมทองก็มาแล้วค่ะพุ่นค่ะ
ค่ะโมเมทองมาแล้ว
เออ
เออถึกแสซะเนาะโอ้ยโอ้ย เอ้ย
เด็กหน่อย
ไปน้ำพี่เลิฟบ่ ที่จูงไปน้ำพี่เลิฟละบัดนี้
เอาไปโหลด
เนาะ
ก็จะเอาไปได้เอาไปเลยเด้อ
เมื่อยเมื่อยอยู่เด้
พุ่นค่ะ
<laughs> ไปน้ำพี่เลิฟเนาะ
โอ้ยแม่โมเมคือจะงามแต่ดอกไม้งามมาเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โมเมทองนะคะโอ้ยโบกอะงามเนาะ จะเม็ดไม่
อ้าวสวัสดีแม่ไฟนะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ม่านแม่ม่านโอ้ยอย่าบังคับแม่ม่าน <laughs> แจ๊ตะกร้าค่ะ
15ตะกร้า
15ตะกร้าบอกค่ะเดี๋ยวรอก่อนเด็กๆมาแล้วค่ะอีก15ตะกร้า ครับ
มาเอาหยา
โอมาเนี่ย <laughs> เอาดาว ดาวพี่เลิฟพี่เลิฟอยู่ฝั่งโน้นลูกแย่งกัน
ไปพริกมาเอาอันอาหารไปให้เด็ก
เฮ้ย เลิฟนี่ไม่อยากน้องเห็นบอกเอามาให้ดาวอีกเนี่ย เออจับพื้นดีๆ
แล้วไปอุ้มบุญน้ำไอ้ปีใหม่นั่นข้างในหรือข้างนอกหรือบุญสู้หรือ
เลิฟพุ่นไปกินน้ำพี่เลิศอย่างญาติน้อง
โอ้ย เบิ้ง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 
ญาติกระตามันสิแตก เอออ่ะดาวมาไว้ข้างนอก <laughs> ทางนั้นก็ได้กิน กินทุกเชือกนะคะได้กินทุกเชือกนะคะอาจจะไปถ่ายให้ดูไม่ทั่วถึงเด้อพี่น้องเอ้ยก็เอาไปให้ทุกเชือกนะคะบ่ลำเอียงนะคะ ไม่ลำเอียงนะคะ น้องมิ่งอยู่พุ่นนั่นเดี๋ยวพ่อใหญ่เพชรก็จะเอาไปให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะเพิ่นกำลังจัด
ใส่ยังกี้ก็ไปละติ
บ่เพิ่นอยู่นี่ล่ะใช่ล่ะพูนเพิ่นปอกอ้อย
หันไปเนี่ยเอาไป
เออเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาไปให้ พนักงานเฮาอยู่ฟังพุ่นนะ <laughs> พนักงานปอกอ้อย กินเลยลูกกินกิน เอาไว้ข้างในบ่ได้พี่เริ่มญาติ พี่เริ่มเฮาไปหยังคือบ่กินคือจังยางห้นแท้ บ่ท่านพี่เลิศรักได้เอานั่นพี่เลิศรักเอ้ยกินโลด
ครับน้องมี่ก็อยู่ที่เดิมนะครับ
พี่เลิศรัก พอเลิฟก็ทำความสะอาดไปเรื่อย
เอาให้ยัง
พอเลิฟทำความสะอาดไปเรื่อยเลยนะคะ พอเลิฟทำความสะอาดไปเรื่อย ลูกไส้เพิ่นยังยำทิมเด้ หญ้าก็กินตั้งแต่ยอดเนาะลูกไส้พ่อใหญ่เจก พี่บนชูก็ได้กินแล้วนะครับ ครบทุกเชือกนะครับ น้องแก้วตาก็ได้กินแล้ว เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง เบื้องหลัง เดี๋ยวช่วยนะคะตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บ ครับ มาค่ะ เดี๋ยวดาวเดี๋ยวคุณดาวครับ เดี๋ยวคุณดาวครับ เจ็บตะหยาไปถิ่มเด้อจะเจ็บอันลูกสร้างคนไปถิ่มเด้อพ่อใหญ่เก๋เอ้ยเจ้า เลิฟเดินเหมือนเดิมครับเลิฟ จะอยู่กับเพื่อนหรืออยู่ที่บ้านอยู่คนเดียวหรืออยู่หลาย คนอยู่หลายเชือกก็เดินเหมือนเดิมครับ <laughs> คุณชายสายเดินครับ ถ้าบ่นอนกับย่างล่ะคุณชายเลิฟ คุณชายลูกชายพ่อใหญ่เจกกินแล้วก็นอนแล้วก็ย่าง อ้าวนู่นสามสาวสามสาวอยู่ข้างนอกนะคะสาวสาวเรา สามหนุ่มสามมุมอยู่ข้างในนะคะ อันสามหนุ่มสามมุม ที่เดิมพี่เลิฟ ที่เดิมที่เดิม พี่เลิศรัก บรรยากาศที่บ้านดาวนะครับ เด็กๆแต่ละวัน
ดึงโบ
ที่ดึงโบอัน
นี่เป็นเมโม่แล้วนะ
อุ้ม <laughs> โอ้ยโบพอจังไหนงามแท้
โบอุ้มบุญเด้อุ้มบุญใส่
เป็นสีชมพูอองตอง
โบน้องอุ้มบุญใส่
ใช่ครับผมชายมรกต เต็มหัวเลยครับ
ผมว่าตีใส่เหลือไปตามผมโอ้ยใส่มาทางไหนเนาะ
เทศบาลเทศบาล
เทศบาล
ปล่อยแล้ว
เทศบาล
ใช่ครับผมน้องเล็กนะครับไม่น้องหาพ่อนะครับ
จะได้เอาดู
เทศบาลครับมาอยู่ตรงนี้แล้วก้อนคำ <laughs> เทศบาล
เทศบาลปวดหัวเลยเดี๋ยวกันตัวนั้นตัวนี้
อ่ะอ่ะ มารอจับหัวเทศบาลยังไงพี่ดาวนี่น้องดาวนี่ <laughs> อ่ะ ทาง พี่กับน้องอยู่ทางพุ่นค่ะเล่นกันอย่างเดียว อุ้มบุญ
ใช่ครับผม พูดแจกตายแล้ว เริ่มมาแล้วครับผมเริ่มอยู่แล้วนะครับ
นะคะบรรยากาศที่บ้านดาว เด็กๆ อยู่กันครบเลยนะครับ แม่แม่ FC ทุกท่านมาเยี่ยม เด็กๆที่บ้านดาวมงคลได้เลยนะครับ รอรับแม่แม่ FC อยู่ที่บ้านดาวมงคลเสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านี้แม่เลิฟกับบ่มีอย่างหลายนะคะแม่เลิฟกับสิพยายามหาคลิปดีๆมาลงให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเฮาในเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณมากครับ